วันนี้ผมจะมารีวิวสีกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เลยอย่าลืมกดติดตามให้เลยนะครับ ถ้าไม่กดติดตามจะไม่วาดให้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสวอตสีให้ดูกันครับ
สียี่ห้ออะไรนะครับ
อืมหลายกล่องเลยนะครับ มันเป็นนี่ครับ
Master Art เหรอ
ใช่ ผมจะมาสวอตสีต่อ แต่อันนี้มันมีมันเป็นสีครีม ต่อไปผมจะใช้ชั้นที่สองนะครับ นี่ครับ
อืม
โอ้ยมันจะไม่เหมือนกล่อง Master Art Series ที่เป็นกล่องดำที่เป็นกล่องหนึ่งร้อยอะที่เราเคยรีวิวอาทิตย์แล้วมันจะไม่เหมือนกัน แต่กล่อง Master Art Series กล่องหนึ่งร้อยที่เป็นแบบกล่องดำดำมันจะไม่ใช่เปิดด้านหลังมันของ Master Art เฉยๆนะที่เป็นกล่องชมพูมันไม่เหมือน แต่กล่องชมพูมันจะเปิดด้านหลัง ใช่แต่กล่อง Master Art Series เปิดด้านบนบนหัวมัน แต่อันนี้จะอันนี้จะเปิดด้านหลังเนี่ยมันเขาทำออกมาใหม่ อันนี้มันจะเป็นที่เปิดใหม่ แล้วก็ไส้สีก็จะ สามจุดสาม มม นะ นี่ครับไส้สีก็จะ สามจุดสาม มม ใครใครที่เคยซื้อยี่ห้อเอลเฟนมันจะ สองจุดเก้า มม เป็นยี่สิบเก้าม ยี่สิบเก้าเมตร มันยี่ห้ออันเอลเฟนมันจะยี่สิบเก้าจุดเมตร นี่ครับ นี่ สวย สีไล่โทนยาวๆเลย นี่ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นสี ชมชมพูพี่ชมพู ชมม่วงชมพูอ่อน เขาทำออกมาดีดีมาก แต่อันนี้แตกเพราะว่ามันโดนกระแทก ตรงนี้ครับ มันโดนกระแทกแต่อันสิบสองสีกล่องหัวเมื่อกี้ที่เรารีวิวเด็กแกะกล่องให้ดูมันหักครับ นี่ครับ อันนี้มันหักเพราะว่ามันโดนอะไรกระแทกไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ หรือว่าคนขาย หรือว่าคนขายเขาลืม หรือว่าคน หรือว่า หรือว่ามีเด็กมาทำ หรือว่าไม่เด็กที่เขามาทำหรือเปล่า ไม่รู้ แต่จะรีวิวกล่องยาวๆเลยนะครับ นี่ครับเกือบระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวมันใช้ เดี๋ยวมาสวอตสีชั้นที่สามต่อ นะครับ ชั้นที่สามเราสวอตไปแล้วเมื่อกี้ เราลวดสวอตไปเลย ต่อไปเดี๋ยวจะมารีวิวกล่องแปดสีนะครับ สีที่เอาหักนะครับ ระบายแรงไปหน่อยหักเลย ก็หักไปหน่อย นึง ไม่เป็นไร เออต่อ <laughs> สลับสีกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ทำใหม่ก็ได้ มันหักไปหน่อยครับ โอเคอ้าวต่อกันไม่ได้ละ คือหักไปเลย หักไปเลยนะครับ อืมครับ หักไปเลย แต่อันนี้ไม่หัก อันนี้สีเขาแข็งแรง ไส้ก็ไม่หักง่าย ไส้ก็ไม่เปราะหักง่าย นี่ครับเราเคยสวอสีไปแล้วหักนิดหน่อยครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการรีวิวสีสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย